สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมีแก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณอีกครั้งนะคะ หลังจากที่หายกันไปประมาณ สอง เดือนเนาะ ต้องกราบขออภัยทุกทุกท่านจริงๆนะคะ ที่ติดตามมีแก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณนะ วันนี้เดือนพฤษภาคมนะคะ เรามาตรวจเช็คดวงกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ผ่านช่วง สงกรานต์กันมาแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆคนนะคะ เรามาดูดวงของคนที่เกิดวันจันทร์กันบ้างนะคะ จะเป็นอย่างไร ดวงการงานของคนที่เกิดวันจันทร์ อ่า ช่วงนี้ก็เป็นหลักเป็นแหล่งเป็นสิ่งที่ คุณทำงานแล้วมีความ ช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์การทำงานหรือการทำธุรกิจส่วนตัวนั้นน่ะ มันก็ เหมาะเนาะ เหมาะที่จะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คนที่แบบอยากทำธุรกิจส่วนตัวลงมือทำได้เลยนะคะ หรือจะเป็นทำธุรกิจเสริมก็ได้ หรืออาชีพเสริมก็ได้นะคะ จากคนที่ ทำงานประจำอยู่แล้ว อยากมีธุรกิจเพิ่ม หรืออยากจะทำอะไรเพิ่ม หรืออยากจะทำอาชีพเพิ่มเติมจากที่เราทำงานประจำอยู่นั้นนะคะ อย่างเช่นเนาะ การที่เราเป็นนายหน้าอสังหานะคะ ทำอสังหาริมทรัพย์ หรือทำบ้านเช่าห้องเช่าพูลวิลล่าอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ ลงมือทำได้เลยนะคะ หรือหากหรือหากคุณอยากบุกเบิกริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ หรือหาทางที่จะไปทำเป็น ธุรกิจของตัวเอง ตอนนี้เริ่มได้เลยค่ะ ใช้ความรู้ความสามารถความที่โหคุณเป็นเหมือนองค์พระแม่อุมาแล้วอะขึ้นหลังเสือแล้วอะลงยากอะไรประมาณนี้นะคะ ความมั่นใจในตัวเองเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ถ้าเปรียบเทียบจากการที่คุณทำงานประจำเนาะคุณก็จะเป็นคนที่โดดเด่นนะอ่าเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง มีความไว้เนื้อเชื่อใจจากเจ้านาย เพื่อนร่วมงานนะคะ เจ้านายรักเอ็นดู แล้วก็ คุณเอาง่ายๆว่าคุณสามารถคุมทุกคนได้ประมาณนี้นะคะ หรือคนที่ อยากสอบราชการก็ตอนนี้เริ่มอ่านหนังสือเตรียมสอบได้เลยนะคะ แล้วก็คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะอาจจะเป็นนำเข้าส่งออกอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ ลุยค่ะ พร้อมแล้วกายพร้อมใจพร้อม ทรัพย์พร้อม หรือถ้าไม่มีทรัพย์ก็ใช้ความคิดของตัวเอง ใช้มันสมองของตัวเอง เบิกทางในการทำธุรกิจส่วนตัว หรือในการที่จะประกอบอาชีพต่างๆ หรืองานที่ทำอยู่ณปัจจุบันนี้ได้เลยนะคะ ลุยค่ะ เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ การเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการการเงินก็ไม่ถือไม่ถือว่าติดขัดมากเนาะก็ยังโฟลว์ไปได้ยังไหลไปได้นะคะ มีเงินทองไหลมาก็หมุนเวียนได้ค่อนข้างดีเนาะแต่ว่าถ้าจะ ไปลงทุนทำธุรกิจอะไรนั้นก็คิดให้ดีๆ คิดให้รอบคอบนะคะ อย่าทำแบบ ลงทุนทำทำทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคิดปุ๊บทำปั๊บคิดให้ดีก่อนไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะว่ามันมีความเสี่ยงมันมีความที่ น่าลงทุนไหมหรือลงทุนไปแล้วมันส่งผลดีมากน้อยแค่ไหนอันเนี้ย คิดให้รอบคอบมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ และช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องรายจ่ายให้มากๆนะคะจากคนที่เคยมีเงินอู้ฟู่มีเงิน กินใช้อย่างแบบสบายสักวันหนึ่งถ้าคุณไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักกินไม่รู้จักใช้นั้นน่ะใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่รู้จักเก็บรู้จักอดอดออมนะคะก็มีโอกาสที่จะ เป๋ได้นะคะคือแล้วอย่างหนึ่งเนาะบางทีเนี่ยของไร้สาระงดได้ก็งดไปก่อนนะคะช่วงนี้ใช้จ่ายเงินอย่างคุ้มค่าคิดให้รอบคอบแล้วก็บางทีโอเคช่วงนี้บางคนมีลูกเนาะพาลูกไปเที่ยวปิดเทอมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เตรียมเงินสำรองไว้หน่อยละกันเนาะ มันจะ เข้าสู่ภาวะเปิดเทอมแล้วเนาะเก็บให้ลูกเก็บค่าเทอมนะคะหรือคนที่มีอยู่แล้วอยากใช้จ่ายก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ก็ระมัดระวังเรื่องรายจ่ายกันสักนิดนะคะสำหรับคนที่ เอ่อเงินค่อนข้างตึงมืออยู่แล้วนะก็อยากให้ระมัดระวังให้มากขึ้นเพราะว่าการที่เรา ถ้าเราเดือดร้อนแล้วเนี่ยจะไปพึ่งใครก็ค่อนข้างยากจะไปขอร้องใครก็ค่อนข้างยากนะคะบางคนเขาไม่ได้ใจดีกับเราทุกคนเนาะแล้วบางคนเขาไม่ได้แบบเห็นใจเราทุกเรื่องไม่ได้เห็นใจเราทุกคนนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าเราคิดยังไงเนาะบางที การที่เราคิดว่าเอ้ยไปขอความช่วยเหลือจากคนนี้เขาจะให้ขอโทษทีค่ะบางคนไม่ได้คิดแบบนี้นะบางคนคิดว่าเอ้ยทำไมต้องมาพึ่งฉันวะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ขอให้เอ่อระมัดระวังให้เป็นพิเศษเนาะหรือบางคนมีเงินอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะ มีคนมาหยิบยืมก็คิดให้ดีนะคะก็เอาให้ เท่าที่ตัวเองไม่ติดไม่ขัดแล้วกันเนาะช่วยได้เท่าที่ช่วยนะอันไหนช่วยได้ก็ช่วยอันไหนช่วยไม่ได้ก็ว่ากันไปนะคะพิจารณาเป็นเคสๆไปนะคะ เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพของคนที่เกิดวันจันทร์ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องกระดูก หลัง ขาค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้บางคนอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้เนาะอันนี้เป็นการตักเตือนไว้ก่อนนะคะเป็น โปรดต้องใช้วิจารณญาณเนาะในการดูดวงดูไพ่ดูอะไรก็แล้วแต่นะคะช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องขาเรื่องความคิดความเครียดนะคะ อีกอย่างเนาะบางทีอ่ะมันมันอาจจะเป็นการปวดกล้ามเนื้อหรือการตึงปวดไมเกรนปวดตามข้อตามกระดูกตามอะไรเงี้ยค่ะ หลักๆเลยอ่ะก็อาจจะมีเรื่อง การปวดหลังปวดกระดูกนะคะอันนี้ถ้าเป็นไปได้นะให้ยืดเส้นยืดสายหรือถ้าเป็นไปได้ก็ออกกำลังกายได้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะช่วงนี้ความเครียดค่อนข้างเยอะเนาะ ปล่อยวางบ้างก็ดีนะคะมันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยจะเรียกว่า คิดมากเครียดกังวลไม่ปล่อยวางนะคะ ช่วงนี้ มันอาจจะทำให้คุณเป็นไบโพล่าก็ได้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ ลดภาวะความเครียดความ คิดลงบ้างนะคะ อาจจะไปไหว้พระสวดมนต์หรือไปปฏิบัติธรรมอันนี้ก็สามารถช่วยได้นะคะช่วงนี้ก็ บางทีเนี่ยถ้าคุณไม่ป่วยหนักๆอ่ะก็ไม่ไปหาหรอกหมออ่ะโหมงานหนักคิดมากเครียดเมื่อไหร่จะ ประสบความสำเร็จเมื่อไหร่จะนู่นนี่นั่นโอ้คิดไปเรื่อยร้อยแปดนะ จน ทำงานเนี่ย หามรุ่งหามค่ำจนตัวเองอ่ะไม่ไหวจนต้องหามส่งโรงพยาบาลอันเนี้ยมันก็ไม่โอเคนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใส่ใจดูแลสุขภาพให้มากๆนะอย่าโหมงานหนักมากจนเกินไปพักผ่อนให้เพียงพอนะคะดูแลสุขภาพของคุณเองด้วยนะเรามาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ ความรักช่วงนี้นะคะบางทีเนาะ มันก็ไม่อยากมีคู่สักเท่าไหร่เนาะรู้สัจธรรมของมนุษย์การเวียนว่ายตายเกิดกันเอ่อ ผิดลูกผิดเมียหรืออะไรพวกเนี้ยเนาะ แล้วบางทีการที่ไม่มีคู่มันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะบางทีเราก็อยากจะมีคู่บางทีเราก็จะเฉยๆกับมันไม่ได้คิดอะไรมาก รู้แหละว่าสัจธรรมของมนุษย์มันเป็นยังไงมีคู่กับเขาเรียกว่ามีคู่กวนตัวมีมีผัวกวนใจมีลูกกวนประสาทอะไรประมาณนี้ไม่รู้พูดพูดผิดพูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ <laughs> แต่ก็เนาะอย่างว่าแหละคนเราอยากมีความรักอยากมีคู่แล้วก็มันก็จะนำพามาเองแหละค่ะช่วงนี้ก็หมั่นไหว้พระสวดมนต์เยอะๆเนาะคู่ก็จะตามมาเองนะคะไม่ใช่ว่าไปรักกับพระนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไปแอบจีบกับพระนะไม่ใช่นะคะเดี๋ยวการที่เรามีจิตใจที่ดีขึ้นมีเอ่อเขาเรียกว่า อดอบอ้อมอารีนะคะความรักนั้นก็จะเข้ามาเองนะสัจธรรมของมนุษย์เราก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละเนาะว่ามันเป็นอย่างไรนะคะฉะนั้นก็บางทีอาจจะเจอทางเอ่อเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอาจจะเจอคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี คน น่ารัก เอ้ย เขาเรียกว่า มีคนเข้ามาเอ็นดูรักใคร่ประมาณนี้นะคะ แต่อาจจะไม่ถึงกับว่าเป็นคู่ครองหรือคนรักปิ๊งปังกันทีเดียวเลยอะไรเงี้ย ก็ต้องอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ หรือบางคนก็เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บ นอนกันเลยอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะคะ เหมือนเขาเรียกว่า เอ่อ ไวไฟประมาณเนี้ย เออ แต่ก็ ก็อยู่ในขอบเขตแล้วกันเนาะ ใช้ ความมีสติให้มากนะคะ ก่อนที่จะตกลงปรงใจกับใครสักคนหนึ่งนะคะ เรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างนะ โชคลาภของคนที่เกิดวันจันทร์ ช่วงนี้พูดถึงเรื่องโชคลาภก็อาจจะยังไม่เด่นมากนักนะคะ เหนื่อยแหละ เหนื่อยพอสมควรเลย การหมุนเงิน การหาเงินค่อนข้างเยอะนะ อาจจะมีโชคจากการทำงานซะมากกว่านะ หรืออาจจะมีโชคจากเด็กก็เป็นได้นะคะ เรามาดูเลขนำโชคกันบ้าง สอง เก้า หก เจ็ด ขอให้โชคดีนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ